ไหนดอกไม้ ไม่มีให้เลย
ได้แล้วตายนะ
อะไรนะ
ดอกไม้สีขาวได้แล้วตายนะ
ได้เราต้องตายเหรอมีเรื่องนะ จบ
กราฟจะเป็นอะไรนะดรสโน
หนูนาชื่ออะไรนะลูก
ลูซี่ค่ะ
ดรสลัมกับหนูราลา
ได้
อาราเล่เออเอาสิได้นะ
เล่ มึงตบให้มันงง
เขาเป็นเจ้าชายแต่ว่าที่ดูคูลๆหน่อย เอาเลยเนาะ
อย่างแม่ตั้งใหม่อยู่ แม่ก็เร็วเกิน ไม่รู้เป็นไร
แม่แล้วแกจะ
เอาอย่าง พี่เน็ตลุกเลยยัง
ใครมีเรื่องอะไรเหรอทำไมถึงได้มาเยอะมาก
วันนี้มันงาน premiere หนูนาเธอก็เธอเธอมีเรื่องเล่า
เอาแล้วตัวแม่เริ่มบินแล้ว
ตัวแม่
ให้ฟัง
ตัวแม่ตัว
วีละ
เริ่มมาเลยมาแล้ว
มัม
ตัวหนุ่มตัวหนุ่มวีละ
ตัว ตัวแม่ตัวมัมตัวประจำเดือนบิน
ทำไมเยอะจัง
ทางโน้นทางโน้นเริ่ม
แล้ว
อะไรแม่
ทางโน้นเริ่ม เออใช่
แม่นี่เป็นปัญหานะ
เนาะ
เริ่มเริ่ม
ที่ทำ
ล้อมรอล้อมรอล้อมรอ
เอาไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
ใช
ไม่ไม่รับอีเวนต์เลย
่
ยังตัดผม
เอายัง
เสร็จเมื่อกี้
ผมก่อนตัดผมก่อน
เริ่มแล้วสามสอง
อ่ะ
เอาเริ่มค่ะ
หนึ่ง
หนูนะคะวันนี้ร้องเพลงเปิดเลย
กาล่า premiere
วาย
เออเราเป็นลูซี่มาแบบเก๋
นั่นไง
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอ่อแฟนคลับสำหรับ Hunger Games อยู่แล้วด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยมาร้องเพลงก็ก็ดีใจยินดีค่ะยินดีอยากอยากมาร้องด้วย
กู มีแต่กูมันต้อง support กัน
ๆเออเป็นยังไงเออ
เป็นยังไง ความรู้สึกเราเพราะมันเป็นรอบ gala premiere ด้วย ยอด
ใช่เป็นหนังที่ชอบมากแล้วก็รอบกาล่าด้วยวันนี้ก็รู้สึกแบบเอออยากมาดูว่าเรื่องราวก่อนที่จะเกิด Hunger Games มันเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ค่ะ ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นกลัวร้องเพลงผิด
อ่า
ค่ะกลัวร้องเนื้อผิดด้วยใช่
อืม
ส่วนตัวบอกว่าอ่านเป็นแฟนมาตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ภาคแรกอ่าน
ครับอาจารย์
ใช่
หนังสือ
อ่านหนังสือ
เป็น
ด้วย
ด้วย
แฟนหนังแฟนหนังสือด้วยค่ะก็ก็ชอบ
กูจะข้ามมึงกลับมึงกลับไปดูนะ
เออ
กลับเป็นยังไง
ครับผม
เกิดทันหรือเปล่าเรื่องเนี้ย
เออ
ทันครับ
ต้องถาม
อุ้ยนะ
ทันแต่ว่าแต่ว่าถ้า
<laughs> ดูนะไม่ได้เก่าขนาดนั้น
มันไม่นาน มันไม่นานขนาดนั้น
ว่า
ได้ถ้าถ้า
เธอ
เล่นตัวเองเล่นตัวเอง
เป็นถ้าเป็นในใน part หนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามครับผมเราจะมาติดตามใน
เออ
part ที่เป็นภาพยนตร์แล้วครับ
อ่า
ชอบชอบอะไรของเรื่องนี้พี่กัฟ
ใช่ โอ้ชอบที่เขาจะมีตัวแทนนี่แหละครับผมคือ
เออเออ
เขาจะมีตัวแทนของแต่ละเขตแต่ละเขตแบบมามาสู้กันเพื่อเอาแบบเอาผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็รู้สึกอินนะเวลาดูด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กผู้ชายด้วยไงครับพอแบบ
เออ เออ เออ
มันมีแบบความ survival มีอะไรพวกนี้เข้ามามันทำให้เรารู้สึกอินกับตัวหนัง
เออ เนาะ
อินกับ character วันนี้ก็คือประธานาธิบดีสโนว์
มากๆเลยครับ ใช่ครับผม
เออ เราอยู่เขตอะไรคะ
ซึ่งเอาว่าเขาเป็นประธานาธิบดีคือเป็นตัวตัวตัวใหญ่เลยครับผม
เออ เออ แล้วถ้าเป็นคณาวุฒิเองจะอยู่เขตอะไร
เขตพระ
ลาดพร้าวไหม
เฮ้ย
พระประแดง
ไม่มี
พระประแดง
อ่า
พระประแดง ได้ไหมครับพระประแดง
เออ หนูนาอยู่เขตอะไรคะ
มาทางห้วยขวางค่ะใกล้ใกล้ๆวันนี้ใกล้
ห้วยขวาง
อันอันอันนี้ในเมือง
เออ
ๆใช่อยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อันนี้ในเมืองหน่อย
เออ
แต่วันนี้กลับมาแบบหล่อคุณชายมาก
อ่าใช่ อ่าใช่ครับผมวันนี้ผมก็มาในลุคของท่านประธานาธิบดีสโนว์เนี่ยแหละครับผมซึ่งในเอ่อในภาคนี้นะครับผมทางตัว
เออ
The Hunger Games เนี่ยเขาก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ หกสิบ หกสิบสี่ ปีก่อนที่จะเกิด The Hunger Games ในภาคปัจจุบันครับผมซึ่งเราก็จะได้ย้อนกลับไปดูถึงประวัติความเป็นมาของ The Hunger Games ด้วย แล้วก็ได้รู้ถึงเอ่อประวัติของตัวประธานาธิบดีสโนว์มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม
แล้วก็คือผมยาวผมเรายาวพอดีเหมือนในเรื่องเลย
ใช่ครับผมเรียกได้ว่า character นี่คือพอดีเลยเพราะในเรื่อง
เออ แต่ต้องสีทองนะความจริง
อ๋อไม่ไหวครับดำก่อนแล้วกันครับผม
ไม่จริงๆอันนี้คือเป็นวิกนะ
ใช่
เป็นวิกเพราะว่า
คือจริงๆข้างในเป็นสี
ข้างในเป็นสี
คือ
ทอง
ทอง เหรอ
เออ
สีดำสีดำไม่สีดำ
เออเอาฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ จะเข้าโรงภาพยนตร์ละ
โอเค
อ๋อมี
รับเลย
โอเคได้ครับผมก็ขอฝากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับแฟนคลับ The Hunger Games ทุกๆคนนะครับผมตอนนี้ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับผมเข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่แฟนคลับของ The Hunger Games นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ
อ่าฝากด้วยนะคะ
นี่ ขอบพระคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวยหล่อสุดๆเ
ค่ะขอบคุณ
เย่
ล
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยเลิศเลิศเลิศ
หนูหนูเท่านี้เนาะ
พี่แต๊กพี่แต๊กโอเค
กลัวกลัวกลัวจะมาเยอะแล้วกลัว
เลิศมาก โอเค น้องกัฟอยู่นี่หนูนาขึ้นเวทีไปรับมง
ไปก่อน
อ่า
มงสามมาแน่
เดี๋ยวพี่ขอวอล์กขอบไปนะครับ ครับขอวิดีโอกล้องนี้หน่อย
หล่อนไม่มีสิทธิ์นะคะต้น
สายไปด้วยอยู่ดีป่ะ ต่อค่ะ
นั่นไงมีคนแบบแย่งซีนอยู่
สาย
ให้
หล่อนไม่มีสิทธิ์ว่าคนเป็นเพราะหล่อนเป็นคนตน
ไปเยี่ยม ไปเยี่ยม เอาไปเลย
ว่าไม่เจอกันจริงหรือเปล่าในกอง เดี๋ยวเราบอกว่า วาย
อ้าววาย
นั่นไง
ตัวแม่
แรงมาก
น้องกัฟฝั่งโน้นนิดนึงปะ
พิธีกรร้อยงาน
ปะ
งง